ปัจจุบันในประเทศไทยแม้ปัญหาโฟมจะไม่มากเท่าเมื่อก่อน แต่ยังพบโฟมที่เหลือจากกิจกรรมต่างๆ ทางสังคม เช่น การรับประทานอาหารและกิจกรรมงานต่างๆ เป็นต้น
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ดูโฟมพวกนี้สิ งานกีฬาสีก็ผ่านมาตั้งนานแล้ว แต่โฟมพวกนี้ยังอยู่เหมือนเดิมเลย
นั่นสิเผาก็ไม่ได้ฝังก็ใช้เวลานาน ถ้าไปทิ้งก็รกขยะเฮ้ยไม่มีวิธีกำจัดโฟมดีๆเลยอ่ะ
นั่นสิ
งั้นพวกเธอก็ช่วยกันหาวิธีกำจัดโฟมสิ
ไอเดียดีนะ นี่คือตัวเชื่อมประสานจากโฟม โดยที่เราไม่ต้องทิ้ง เผาหรือฝังเลย โดยเราใช้โฟมจำนวน 10 กรัม
เอ๊ะ แต่ว่าโฟมจำนวน10 กรัมเนี่ยมันเยอะเท่าไหร่หรอคะ
นี่ค่ะ 10 กรัม
โอ้โห เยอะมากเลยนะคะ
จนเหลือโฟมปริมาณเท่านี้ โดยเราใช้สารอินทรีย์จากเปลือกส้มนั่นก็คือลิโมนีนนั่นเอง
โดยโฟมที่ถูกย่อยสลายเนี่ยนะคะ เราสามารถนำไปใช้ประโยชน์ต่อได้ เพราะว่าโฟมที่ถูกย่อยสลายเนี่ยเป็นโฟมชนิดพอลิสไตรีนค่ะ มีคุณสมบัติก็คือมีความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา แล้วก็ต้นทุนต่ำค่ะ และที่สำคัญนะคะ ยังช่วยลดสาเหตุของการเกิดก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ
และนี่คือตัวอย่างการประยุกต์ใช้ที่ได้จากการทดลอง โดยเรานำตัวเชื่อมประสานที่ได้มาเชื่อมกระจก แล้วก็ท่อ PVC โดยเราได้ทดสอบประสิทธิภาพเบื้องต้นเกี่ยวกับการทนต่อสภาพอากาศ การรั่วซึม และการทนต่อการเกิดปฏิกิริยาเคมี
แล้วสรุปผลิตภัณฑ์ของพวกเธอมันดียังไงเหรอ
เรานำโฟมที่เหลือทิ้งไปใช้ประโยชน์และเพิ่มพื้นที่ใช้สอยให้แก่โรงเรียน แก้ปัญหาวัสดุอุปกรณ์รั่วซึมแตกร้าวในโรงเรียน